I'm a fucking crazy shit.
โอเคครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมนายอาติปานะกับเกม Smashy City สัตว์ร้ายทำลายเมืองกันในตอนที่ 7 แล้วนั่นเองครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนี่ตอนนี้เราก็เก็บตังค์ได้ถึง 2,400 เหรียญแล้วนั่นเองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการฟักไข่สัตว์หายากกันต่อนั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าจอของการฟักไข่นั่นเองนะเมื่อกี้ก็เผลอกดไปตัวหนึ่ง <laughs> ได้ตัวซ้ำตัวเดิมนะผมเอาละครับตัวแรกของวันนี้นับ 1 นับ 2 นับ 3 โอ้โหตัวเดิมครับผมนับ 1 นับ 2 นับ 3โอ้โหนี่ครับ ได้เจ้าแมงมุมตูดน้ำตาลนั่นเองครับโอ้โหโหดร้ายแน่นอนสวัสดีครับผมคือแมงมุม8ลูกตา <laughs> ไปลุยกันเลยครับผมโอ้โหแงบแงบโอ้โหเจ้าตัวนี้นี่ตัวใหญ่เหมือนกันนะผม <laughs> เรียบร้อยแต่ว่ารู้สึกว่า status จะไม่ค่อยดีนะครับเฮ้ยรถตำรวจโอ้โหชนตูดเลื่อนรถไปครึ่งหลอด <laughs> โอเคดีครับ นี่ <laughs> กระเด้าตึกครับเมื่อกี้ เหยียบเหยียบเหยียบเก็บเหรียญด้วยครับโอ้โหท่าแมงมุมนี่เป็นอะไรที่ Amazing ครับ <laughs> เรียบร้อยแถวนี้ตึกเยอะครับ <laughs> ชอบท่าเอาตูดชนตึกจริงๆครับโอ้โหโคตรทะลึ่งเลย <laughs> โอเคนี่แน่โดดดึงดึงดึงโอเคโอ้ยรถถังนี่แน่เหยียบให้มิด <laughs> โอ้ยมากันเยอะครับต้องถอยก่อนขอลงข้างล่างกันนะครับตอนนี้นี่มันระเบิด นี่โอ้โหตึกแหกครับผมมา <laughs> ได้เวลากระโดด <laughs> เรียบร้อยดึงดึงดึงโอ้โหนี่ครับโอเคลงข้างล่างก่อนโอ้ยพวกข้างหลังนี่มากันเพียบแถวนี้แทรกตัวได้ดีนะครับโอเคเอ้ยขอหลบก่อนโอ้ยแมงมุมตาย <laughs> พบแมงมุมชักใยอยู่ในเมืองนะครับเสียหายกว่า7 ล้าน <laughs> เอาละครับตัวต่อไปนั่นเองนะครับผมนับ1นับ2นับ3โอ้โหได้แต่ตัวเดิมๆครับผมนับ2นับ3สงสัยตังค์จะหมดก่อนแน่เลยนับ2นับ3โอ้โห โอ้โหเจ้าหนอนยักษ์เขมือบโลกโอ้โหสุดยอดครับตัวนี้เอาละครับผมจะมาทำให้ทุกคนฝันร้ายนั่นเองโอ้โหเจ้าตัวนี้หน้าตาน่ากลัวมากนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับผมแงบแงบ นี่ครับหนอนเขมือบโลกนี่เอาหน้าจิ้ม <laughs> เรียบร้อยโอ้โหตึกอร่อยจริงๆโอเคเก็บตังค์ก่อนครับ พวกมนุษย์กลัวข้าหรือเปล่าโอ้ยตอนนี้ก็มากับบรรยากาศตอนกลางคืนครับนี่ถ้า <laughs> เขมือบตึกโอ้โหเงียบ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  นี่ครับแต่รู้สึกว่าท่าจะไม่ค่อยมีอะไรมากครับ <laughs> หน้าตาน่ากลัวมากครับตัวนี้แถวนายครับผมจะตายแล้วโอ้โหแกนี่อึดไว้ก่อนสิอย่าเพิ่งตายอู้รถถังรถถังโอ้โหเหยียบครับ <laughs> ก่อนอื่นเราต้องตามหาระเบิดครับเจอระเบิดแล้วครับเจ้านายเอาเลยนี่เรียบร้อยโอเคใช้ท่าไม้ตายครับผมโอ้โหเขมือบตึก เอาละมาเป็นอาหารฉันซะโอ้ยเจ้านายมันยิงฉันใหญ่เลยโอ้โหแกไอ้แกอย่าเพิ่งตาย <laughs> แกต้องหนีให้รอดนะเจ้าหนอนโอ้โหรอดอะไรแล้ว ตัวติดบั๊ก <laughs> พบหนอนติดบั๊กในเมืองเสียหายกว่า8 ล้าน <laughs> ติดบั๊กเลยเว้ยเอาละครับตัวต่อไปนะครับผมมานับ1นับ2นับ3โอ้โหไอ้บ๊อบอีกแล้วนับ2นับ3โอ้โหพี่น้องไอ้บ๊อบ 2นับ3โอ้โหมัมมี่2นับ3โอ้ย โอ้โหตัวหายากรู้สึกว่าจะบวกความเร็วกับเลือดนะครับสุดยอดเลยครับตัวนี้นี่ครับผมโอ้โหมันอยู่ในระดับที่โคตรหายากครับ epic นั่นเองนะครับลองมาใช้กันดูนะผมเอาละข้าจะมาถล่มตึกนั่นเองนะครับหน้าตานี่ไม่โหดร้ายนะครับแต่ว่าความดุดันนี่มาเต็มครับผมมาเลย <laughs> เรียบร้อยมาตัวนี้นี่โหดจริงๆครับนี่มีความรวดเร็วแล้วก็รุนแรงโอ้ยเอาละครับทำลายตึกเลือดโคตรเยอะเลือดตั้ง5แถวนะครับเดี๋ยวมาดูท่าไม้ตายของเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ม้าสายลุง <laughs> โอ้โหเอาละครับ นี่ครับขวิดตึกอุ้ยระเบิดอีกแล้วครับนี่เอาละเก็บเกรดครับตัวนี้ต้องทำลายเสียหายกว่า20ล้านแน่นอนครับผมขอชนตึกหน่อย หน้าตาแกไม่ดุร้ายแต่จริงๆแกนิสัยเสียมาก <laughs> โอเคเฮลิคอปเตอร์ครับผมหลบก่อนพุ่งครับผมมาม้าสายลุง <laughs> ม้าโพนี่ครับ เรียบร้อยนี่ครับขวิดขวิดโอ้โหมาฮีกอกกอก โอ้โหร้านพิซซ่าผมอยากกินพิซซ่าเหลือเกินเรียบร้อยครับทำลายไปแล้ว <laughs> นี่ขวิดเลยครับโอ้โหตึกสีแดงตึกไปรษณีย์เหรอไม่ใช่เว้ยเฮ้ยโอเคนี่ครับผมโอ้โหตึกยักษ์เอาละโอ้โหแถวนี้เป็นป่านะครับโอ้โหขอเก็บตังค์หน่อยนะครับโลภมากจริงๆนะแกนี่โอเคขวิดครับผมโอ้โหนี่ครับเลือดยังไม่ค่อยลดครับเสียหาย6ล้านแล้วตอนนี้6ดาวแล้วตอนนี้ก็เลือดยังไม่ลดเลยครับนี่ <laughs> ตัวที่มันมีความเร็วนี่รู้สึกจะได้เปรียบมากนะครับเพราะว่ามันหลบรถได้อย่างง่ายดายนั่นเองโอ้โห10ล้านครับผมขอเก็บเหรียญก่อนได้ไหมครับได้สิครับ <laughs> โอเคครับโอ้แถวนี้นี่บ้านเดียวๆแล้วจ๊ะนี่บ้านแฝดต้องโดนทำลายครับผมเอาละมาสายลุงเตรียมทำลายตึกนี่ตึก8แถวครับผม8แถวหายเกลี้ยงในพริบตาโอ้โหเรียบร้อย13ล้านครับผมเลือดยังเหลือเฟือครับผมโอ้ยร้านค้าต้องโดนมาบางอาจขายของแพงเหรอจ๊ะ <laughs> เรียบร้อยโอ้โหตึกนี้เหยียบเหยียบเหยียบนี่พวกมนุษย์ที่อยู่ในนี้ต้องตายให้หมด เรียบร้อยครับต้นไม้เหยียบยับเลยครับโอ้ยโอ้ยใจเย็น โอ้ยรถถังครับผมเหยียบซะเลยโอ้ยตึกสีฟ้านี่โอ้ยแถวนี้ตึกเยอะเอาละทำลายเสียหายกว่ากี่ล้านแล้ว17ล้านแล้วครับผมโอ้โหน่าจะเป็นสถิติใหม่แน่นอนครับผมตอนนี้นี่เรียบร้อยโอ้ยระเบิดครับผมโอ้โหเกรดพุ่งกระจาย 20 ล้านแล้วครับตอนนี้เฮ้ยเจอระเบิดอีกแล้วครับผมมาละเหยียบเลยนี่ครับรถถังนี่ปลิวหายไปในพริบตาครับผมโอเคตึกตึกนี่ควิดควิดควิดโอ้โหแถวนี้ตึกเยอะครับผมแหมเหรียญก็เยอะด้วยโลภมากอีกแล้ว โอ้แถวนี้บ้านครับบ้านเยอะ ต้องทำลายทิ้ง นี่ครับผมโอเค ฮิกอกกอก เรียบร้อยควิดควิดควิดเอาละนี่ครับผมทำลายตึก ข้างล่างนี่ก็เป็นศูนย์ร้านค้าครับผมโอ้ยซูเปอร์มาร์เก็ตนี่แน่พวกแกต้องไม่มีอะไรกิน <laughs> โอ้ยขอถอยกันครับผมพิซซ่าควิดพิซซ่าอีกแล้วนี่ร้านกาแฟก็ต้องโดน27 ล้านเอาไว้ถึง30 ล้านได้ไหมไม่รู้เหมือนกันครับผม ไม่รู้แหละ <laughs> ต้องเอาให้ถึงนะโอเคเอ้ยโอ้แถวนี้นี่ครับผมแอบในมุมตึกก่อนโอ้เฮลิคอปเตอร์มันบินมาแบบชิลมากเฮลิคอปเตอร์อ้ายหมาขาหัก <laughs> เอาละครับเมื่อกี้ก็ได้ตัวหายากไปแล้วเรียบร้อยนะครับมาดูตัวนี้กันดีกว่าว่าจะได้ตัวอะไรนะครับนับ1นับ2นับ3อุ้ย โอ้โหตัวใหม่โกเลมครับผมโกเลมสีม่วงบวกเลือดทั้งสองแน่ผมคือโกเลมที่ตกมาจากอุกกาบาตจากนอกโลกนั่นเองนะครับ นี่เจ้าตัวนี้ก็ตกมาจากดาวสีม่วงนั่นเองนะครับโอเค เอาละนี่แน่ทุบทำลายตึก ข้าจะยึดครองโลกมาเป็นของข้าเองฝันเฟื่องจริงๆพวกมนุษย์นี่เยอะนะแกจะไหวเหรอไหวแน่นอนครับผมโอ้โหเอาละถึงเวลาทำลายตึกครับผมนี่ปั่นครับผมเมื่อกี้ผมเห็นระเบิดอยู่เดี๋ยวผมขอทำลายตึกก่อนแล้วเดี๋ยวจะเก็บเกรดนะครับเอาละ นี่เหยียบระเบิดโอ้โหเกรดไม่ค่อยพุ่งเลยนะแกผมเหนื่อยแล้วนั่นเอง <laughs> ทำลายค่ายทหารได้ไหมครับได้เลยเอาเลยเหยียบให้ยับเอาละอุ๊ยตรงนี้มีระเบิดเลยครับขอเหยียบได้ไหม จัดไปสิครับผมโอ้โหระเบิดยับครับผมตัวนี้ก็เลือดเยอะพอสมควรนะครับมีเลือดถึง5หัวใจเลยนั่นเองนะครับผมโอ้โหเหยียบระเบิดอีกรอบนึงมาพวกมนุษย์มันตามครับผมผมขอวิ่งหนีก่อนได้ไหมเฮ้ยร้านไอติมครับผมนี่แน่ผมไม่ชอบไอติมโอ้ยตรงนี้ผมเหยียบสบายเลยครับ <laughs> นี่โอ้โหเหยียบกันละนาวครับพวกมนุษย์นี่ตายกันเป็นเบือครับผมตอนนี้เอาละซูเปอร์มาร์เก็ตอีกแล้วนี่ครับถล่มไปเลยนี่แน่พลังหมัดโอเคตึกสิตึกเรียบร้อยเกลี้ยงเกลี้ยง <laughs> นี่ครับผมโอ้โหพลังทำลายของแกนี่ช่างรุนแรงเหลือเกินขอบคุณครับที่ชม <laughs> พลังโกเลมอุกกาบาตนี่โอเคผมขอเหยียบรถถังก่อนนะได้เลยเพื่อนเอาละแต่แกอย่าตายนะเว้ยได้เลยครับผมจะไม่ตายง่ายๆหรอกแกเป็นก้อนหินสินะใช่เลยครับผมก็เลยอึดพอสมควรเอาละโอ้ยขอถอยก่อนโอ้ยเยอะเยอะเยอะอย่าเพิ่งยิงฉันอย่าเพิ่งอ้ายบอกว่าอย่าเพิ่งตายไงโอ้ยไม่รอดครับผม <laughs> เขาบอกว่าพบ monster จากอุกกาบาตนะครับเสียหายกว่า10 ล้านนั่นเองครับผมเอาละครับตัวสุดท้ายของวันนี้นั่นเองครับมาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับนับ1นับ2นับ3ตัวเดิมนับ2นับ3โอ้โห จระเข้ลายจุดนั่นเองนะครับโอ้โหรู้สึกว่าตัวนี้จะมีเลือดประมาณ4หลอดนะครับแล้วก็มีพลังโจมตีที่รุนแรงนั่นเองครับสมชื่อจระเข้สีจุดนั่นเองครับมาเลยครับเงียบเงียบเงียบผมขอแทะตึกหน่อย <laughs> แทะอย่างกับแทะไม้ครับผม เรียบร้อย นี่ครับผมตัวนี้สีสวยมากนะเป็นจระเข้สีส้ม <laughs> เอาเงาเงาพลังเขี้ยวรัว นี่โอ้โหเรียบร้อยเจอระเบิดทีอุ้ยขอเก็บตังค์ก่อนนะครับได้เลยมานี่เก็บตังค์อย่างง่ายดายโอ้โห เฮ้ยผมเห็นระเบิดครับผมโอ้งั้นก็จัดไปเลยพวกเอาละนี่โอ้โหเกรดขึ้นมาอีกแล้วครับ <laughs> แงบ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 โอ้โหแป๊บเดียวนี่ตึกหายทันทีครับพลังกัดของแกนี่สมชื่อจระเข้จริงๆครับร้านพิซซ่าผมชอบกินเนื้อ <laughs> กินเนื้อแล้วเกี่ยวอะไรกับร้านพิซซ่าวะ <laughs> โอเคนี่ทำลายตึกโอ้ยตึกแถวนี้เยอะนะครับพวกแกต้องไม่มีที่อยู่อาศัยกัน ระเบิดแม่งเลยโอ้โหตัวนี้นี่เห็นแค่นี้นี่เสียหายกว่า11ล้านแล้วนะโอ้ยอย่าดูถูกจระเข้สิจระเข้ทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด <laughs> อย่างนั้นเลยเหรอโอ้โหเจ้านายครับด้านหลังผมนี่มากันเป็นแถวเลย <laughs> สุดยอดครับพวกมนุษย์เจ้านายครับผมจะตายแล้วโอ้โหรู้สึกว่ากำลังโดนยับนะเลือดกระพริบแล้วโอ้โห ใจเย็นนะโอ้โหอย่าเพิ่งโดนยิงอ้าย <laughs> รถชนด้านข้างครับกระเด็นเลย นี่แน่เหยียบซะเลย จระเข้ตัวปลิวโอ้ยพบจระเข้หินนะครับอ๋อตัวนี้เป็นจระเข้หินนั่นเองนะครับเสียหายกว่า15ล้านนั่นเองโอ้ยครับก็จบไปแล้วนะครับกับเกม Smashy City สัตว์ร้ายทำลายเมืองนั่นเองครับสำหรับในตอนนี้เราก็ฟักไข่ได้ตัวหายากพอสมควรนั่นเองนะครับโอ้ยรู้สึกดีใจจริงๆครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ